ขนมปังไข่ขาว ไร้แป้ง ไม่มีผงฟู ปราศจากโซเดียม โรคไตทานได้ วัตถุดิบมีไข่ขาว 2-3 ฟอง น้ำตาล ครึ่งช้อนชา มะนาว 1 ช้อนชา ใช้ไข่สดเท่านั้นนะคะ เพราะไข่ขาวสำเร็จรูปเมื่อเราเอาไปอบแล้วมันจะไม่ค่อยฟูค่ะ ให้ใช้ไข่สดเอาแต่ไข่ขาว เลือกเอาไข่แดงออกนะคะ เมื่อได้ไข่ขาวแล้ว ตีให้เกิดฟอง ใครมีเครื่องตี ให้ใช้เครื่องได้เลยค่ะ พอไข่ขาวขึ้นฟองให้ใส่มะนาว 1 ช้อนชา แล้วตีต่อไปเรื่อยๆ จนตั้งยอดอ่อนๆ แล้วค่อยใส่น้ำตาลอีกครึ่งช้อนชาค่ะ พอใส่น้ำตาลเสร็จแล้ว เราก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ จนมีความเป็นเนื้อครีม เหนียวๆหนืดๆนะคะ ประมาณในคลิปเลยค่ะ เสร็จแล้วตะล่อมให้ไข่ขาวนะคะเป็นก้อน จากนั้นเรานำกระดาษไขมารองในภาชนะที่เราจะเอาเข้าเตาอบหรือหม้ออบค่ะ แนะนำให้วัดกระดาษให้พอดีกับภาชนะที่เราจะใส่นะคะ พอตัดกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำไข่ขาวที่เราตีเสร็จแล้วค่ะ มาวางลงบนกระดาษไข แล้วก็เกลี่ยเนื้อให้เนียนตามรูปเลยนะคะ คือถ้าใครชอบให้มันเป็นก้อนกลมก็ทำให้เกลี่ยเป็นวงกลม ใครชอบสี่เหลี่ยมหรือวงรีหน่อยก็ทำให้มันเป็นวงรีนะคะ แต่ว่าไม่ทำให้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ เพราะว่าเคยลองแล้วแล้วมันสุกไม่ทั่วค่ะ จากนั้นนำเข้าหม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมันหรือเตาอบได้เลยนะคะ เตาอบใช้กำลังไฟ 150 องศา อบประมาณ 20-30 นาที หม้ออบลมร้อนกับหม้อทอดไร้น้ำมันใช้กำลังไฟ 150 องศา อบประมาณ 30 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังไข่ขาว ตอนเราทานเนื้อจะไม่เหมือนขนมปังซะทีเดียวนะคะ แต่อร่อยเนื้อเด้งค่ะ ขนมปังไข่ขาวในคลิปนี้ใช้ไข่ขาว 3 ฟอง ได้โปรตีนประมาณ 10.5 กรัมโปรตีนนะคะ เป็นไงคะ ไข่ขาวเนื้อนุ่มเด้ง ละมุนมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แล้วแอดไลน์มาคุยกันค่ะ